มาแล้วเจ้า อาหารเหนือลำขนาดจะอี้ค่ะเจ้า ใผใค่ลองทำก็ลองมาทำตามวิธีคุณพรได้เลยนะเจ้า แก๋งยอดฟักแก้วฟักทองใส่ปลาดุกย่างเจ้า แล้วก็ใส่เห็ดกิมจิเจ้า วิธีทำง่ายๆ แล้วก็อลำตวย อร่อยตวยค่ะ ทุกภาคทุกพื้นที่สามารถทำกินได้แบบนี้ค่ะทุกคน มาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถทำได้แล้วเนาะ ทำได้ง่ายๆ เลย คุณพรตัดคลิปสั้นๆ มาให้ทุกคนได้ดูและเพื่อนๆ ได้ดูกัน มาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ
วันนี้คุณพร แกงบวบเหลี่ยมใส่เห็ดกิมจิค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็มีที่เราเตรียมนะ มีบวบเหลี่ยมหั่นซอยแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยอดฟักทอง เรียบร้อยแล้ว เด็ดเอาอ่อนๆ แบบนี้นะทุกคน อร่อยต้องเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆ แล้วก็ปลอกเปลือกของยอดฟักทองให้เรียบร้อย บวบเหลี่ยมก็ปอกเปลือกแล้วก็หั่นซอยแบบนี้ค่ะทุกคน เรามาเริ่มทำ วันนี้ย่างกินกับปลาดุก แกงใส่ปลาดุกย่างเหมือนเดิม ก็ย่างกระทะลมร้อนไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็มาตำน้ำพริกกัน น้ำพริกที่เราเตรียมเดี๋ยวเราต้องโขลกนะคะ เป็นพริกแดงจินดา กระเทียม ตะไคร้ แล้วก็ก้อมก้อนั่นเองค่ะ ซึ่งเปิดออกมาแล้วค่ะ นี่คือปลาย่างของเรานะ ปลาย่างของเราแบบนี้ ปลาย่างกระทะลมร้อนย่างให้ความร้อน 200 แล้วก็ 7 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราก็เก็บไว้พักก่อนนะ ตอนนี้เราเก็บไว้ในหม้อแล้วเรามาเริ่มทำน้ำพริกกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตำน้ำพริกกันค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ใส่พริกแดงลงไปค่ะ ไม่เผ็ดไม่ว่าอะไรแล้วนะ ถ้าไม่เผ็ดนะ ใส่เกลือไปค่ะ ปลายช้อนก่อน กะปิครึ่งช้อนค่ะ อีกหน่อยหนึ่ง ผงปรุงรสค่ะ ผงปรุงรสเห็ดหอมนะ เริ่มทำกันเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ โขลกแค่นี้พอ เรามาใส่หม้อกันเลยนะ ตะลุ่นตะลุ่นใส่พริกเลยแกงลงไปได้เลย มีกระเทียม มีพริกแดงจินดา กะปิ เกลือ ผงปรุงรสเห็ดหอมเท่านั้นเอง แกงเมืองๆนะคะ มาใส่เลย มาทุกคน เดือดแล้ว เราก็ใส่ผักลงไปได้เลยค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว เราก็ใส่บวบลงไปได้เลย ใช้เป็นบวบเหลี่ยมนะคะ หั่นซอยแบบนี้เลยค่ะ ใครทำไม่เป็นลองไปทำตามคุณพรนะคะ ใส่บวบเหลี่ยมลงไปได้เลย รอจนเปื่อยจนสุกค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่เห็ดไปนะคะ แล้วก็ยอดฟักทองค่ะทุกคน ยอดฟักทองปอกเปลือกเรียบร้อยนะคะ ใส่ยอดฟักทองลงไปรอให้จนน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวรอจนน้ำเดือด เดี๋ยวน้ำเดือดนี่เขาจะยุบตัวลงไปนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะทุกคน เติมน้ำล้างครกลงไปนะคะ ซัวนะคะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ เห็ด ว้าว นี่ค่ะ แล้วกดลงไป เพราะว่าเห็ดเนี่ยสุกไว เรารอผักจนนิ่มนะ ใส่เห็ดลงไป เราก็ใส่ตะไคร้ลงไปได้เลย ใส่ปลาดุกย่างลงไปได้เลยค่ะ น่ากินไหมเอ่ย เราก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ เพราะว่าเราไม่ใส่ปลาร้า คุณพรไม่ใส่ปลาร้า ขอใส่น้ำปลาแทนนะ ใส่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวลองใส่ทั้ง1ช้อนก่อน แล้วเราก็ชิม ตอนนี้เราลองมาชิมดูก่อนนะคะ ปลาเราเริ่มสุก เห็ดเราเริ่มสุก เราชิมได้ละ ว่ามันขาดเหลืออะไร เราจะได้เพิ่มเติมตอนนี้ได้เลยนะคะ ชิมก่อนนะคะ พอดีแล้วค่ะ พอดีแล้วนะคะ พอดีแล้วเราก็ใส่ผัก ตอนนี้ก็สุกสมบูรณ์แล้วนะคะ สุกแล้วค่ะทุกคน นิ่มสุกแล้ว เพราะว่าชิมแล้วก็รสชาติใช้ได้เลย อร่อย หวาน หวานมากเลย น้ำหวานมากเลยทุกคน อร่อยเลิศ เลย นี่คือผักก้มก้อนะคะ ใส่ผักก้มก้อลงไปได้เลย ใครรู้จักบ้างไหมผักก้มก้อ ใส่ผักก้มก้อลงไป คุณพรใส่ทั้งยอดนะคะ ใส่ทั้งยอดไปเลย มันจะได้ฟีลลิ่งที่น่ากินค่ะทุกคน ใส่ก้มก้อก็คือเสร็จสมบูรณ์แล้ว กดลงไปได้เลยนะ กดแรงเดี๋ยวปลาเละนะคะ พอแล้วค่ะ ปิดไฟใส่ก่อน เรียบร้อยแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ แทนแทนแทน เรียบร้อยแล้วทุกคน น่ากินไหม ว้าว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  แกงยอดฟักทองใส่ปลาดุกย่าง ใส่เห็ดกิมจิค่ะ แล้วก็ใส่บวบค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หาเลยนะ ต้องบอกว่าเลิศสมลานะ น่ากินไหม น่ากินไหมทุกคน ขยายภาพให้ดูเต็มๆ จอนะ ว้าว น่ากินไหมคะ น่ากินไหมเอ่ย บอกว่ากินได้ทั้งพื้นที่ กินได้ทุกพื้นที่ ปลาดุก
เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน น่ากินไหมเอ่ย สุขภาพดี บอกก่อน ทำทานเอง อร่อย และก็ถูกปากถูกใจเรานะทุกคน อย่าลืมนะ กดไลค์ให้คุณพรด้วย ฝากกดติดตามช่องคุณพรด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า